ครับผมสวัสดีครับ ร้านโฟล์คกระเบื้องมือสองวันนี้ก็จะมาแนะนำกระเบื้องนะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องลอนเล็กนะครับผม วันนี้ก็จะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับลอนเล็กก็จะเป็นประมาณนี้ครับ การใช้งานก็จะไปใช้งานรองกระถางต้นไม้นะครับ แล้วก็ไปปูเป็นที่รองกระถางต้นไม้ได้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลอนคู่ครับ นี่เป็นลอนคู่หรือลอนใหญ่ครับผมอีกชื่อหนึ่ง ตัวนี้จะหนาหน่อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้ กั้นดินครับผมใช้กั้นดินกั้นบ่อล้อมคอกครับ ใช้มุงหลังคาก็ได้นะครับ ลอนเล็กก็มุงหลังคาได้เช่นกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็น โกดังที่ใช้ทั้งลอนเล็กแล้วก็ลอนใหญ่นะครับ โกดังชุดนี้จะใช้กระเบื้องเป็นขนาดความยาว เมตรห้าสิบนะครับผม วางวางแปรยาวนี่ระยะห่างเมตรยี่นะครับ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ใช้ลอนเล็กครับ อันนี้ลอนใหญ่ครับ อ่าที่เห็นก็จะเป็นรูรูเดิมนะครับผม รูเดิม จากที่รื้อมา ถามว่ารั่วไหมก็ก็รั่วนะครับรูถ้าไม่อยากให้รั่วก็ต้องอุดครับผมซิลิโคนอุดครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลอนเล็กครับ เอาไว้เก็บฟางครับผม เก็บฟางเก็บวัสดุ ได้นะครับ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ร้านโฟล์คกระเบื้องมือสองครับอันนี้สาขาร้อยเอ็ดนะครับผมหรือใครอยากมาดูว่ามันมุงได้จริงไหมก็แวะเข้ามาชมมาดูได้ครับผม สามารถมาเลือกดูได้ที่ร้านนะครับสังกะสีก็มีครับผม สังกะสีก็มีนะครับมุงหลังคาได้ครับผมอันไหนมุงไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมมีช่อง YouTube นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ